ภันเตสังโฆชานาตุขอพระสงฆ์ทั้งปวงโปรดทราบ บัดนี้ได้มีทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์อันว่าสังฆทานนี้ย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สมเด็จพระพุทธองค์จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้เพราะเป็นของได้แก่สงฆ์ทั่วทั้งสังฆมณฑล พระพุทธองค์ตรัสว่าให้แจกกันตามบรรดาที่มาถึงฉะนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าจักสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรหรือไม่เห็นสมควรถ้าเห็นว่าไม่เป็นการสมควรแล้วไซจงได้ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วไซก็จงเป็นผู้นิ่งอยู่ อาการที่พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่ข้าพเจ้าจักรู้ได้ว่าเป็นการเห็นสมควรแล้วจะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปณกาลบัดนี้อายังปัทมภาโคมหาเถรัสสะปาปุนาติส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแด่พระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้อยู่เหนือข้าพเจ้าอาวเสสาภาคามหาคังปาปุนันติส่วนที่สำเร็จแด่พระมหาเถระผู้ใหญ่แล้วย่อมถึงแด่บรรดาภิกษุที่เป็นปกตตภิกษุทุกรูปตามลำดับที่สำเร็จแด่ปกตตภิกษุทั้งหลายแล้วย่อมถึงแด่มานัตตจาริกะภิกษุทุกรูปตลอดจนถึงน้องสามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาตลอดจนถึงบรรดาญาติโยมทั้งหลายและสรรพสัตว์ทั้งหลายบริโภคแล้วไม่เป็นโทษไม่ก่อให้เกิดหนี้สงฆ์ฉะนั้นบัดนี้ทุกท่านทุกคนเห็นว่าเป็นการดีแล้วสมควรแล้วจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเทอญ
สาธุ